สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการประกอบพัดลมโซลาร์เซลล์ 16 นิ้วนะครับ ง่ายๆด้วยตัวเองนะ วิธีการไม่ซับซ้อนไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์หลักๆก็จะใช้เป็นตัวนี้นะ ไขควงปากแฉกนะครับนี่ไขควงปากแฉกแบบนี้เลยนะครับ ใช้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนหลักๆ ก็จะมีฐานพัดลม มีตัว body พัดลม แล้วก็มีตัวใบพัด ตัวปิดใบพัด แล้วก็ตัวมอเตอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงนะฮะตะแกรงครอบใบพัดอีกทีนึง แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เริ่มต้นเลยเราก็นำ body พัดลมมาสวมเข้ากับตัวฐานนะครับ ตัวฐานเขาก็จะมีบอกเอาไว้นะครับ ก็คือนี่ จะ หมุนสวมเข้าไปแล้วก็หมุนไปทางนี้ก็จะเป็นล็อกนะครับ ล็อกเอาไว้นะครับ แล้วก็ตัวฐานก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เราก็ใส่เข้าไป สวมเข้าไปให้ตรงล็อก ปึ๊บแล้วก็หมุน ปึ๊บนิดเดียวครับ เรียบร้อยนำมอเตอร์นะครับ นี่มอเตอร์เข้ามาใส่ นะครับ ตัวมอเตอร์นะครับ เราต้องใช้ไขควงแล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็จะขันเข้าไป2ช่องนี้นะครับ2ช่องนี้ ก่อนที่เราจะขันเราก็ต้องเสียบเขาเรียกสายไฟนะ เสียบสายไฟตัวผู้กับตัวเมียเข้าด้วยกันก่อนครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลง อันนี้นะครับ ดูละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวเราสวมเข้าไปเราก็เสียบเข้าไปให้ตรงกัน ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ก็จะดังกรึบนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ยัดเข้าไปข้างใน ยัดเข้าไป นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวน็อตนะครับ ตัวน็อตตัวนี้จะ ต้องให้ตรงกันนะ เดี๋ยวเราเอาน็อตออกก่อนก็ได้ เราต้องมาเล็งที่รูนะครับ เล็งที่รูก่อนครับ ก็คือตัว รูน็อต ที่เป็นตัวมอเตอร์กับรูน็อตที่เป็นตัวคอนะครับ ต้องตรงกันนะครับ เดี๋ยวเราปรับให้แน่นๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับ ตัวนี้ต้องเล็งหน่อยนะ เล็งหน่อย ครับ เราขันจุดนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ขันเข้าไปพอตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก โอเคเรียบร้อย ตัวนี้เราก็ปรับได้นะ จะเอาขึ้นสูงขนาดไหนก็ปรับได้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับขึ้นลงได้ ปรับขึ้นลงได้ปกติเลย เหมือนพัดลมทั่วไปเลยนะครับ การใส่ใบพัดตัวนี้ก็อยู่ด้านบนนะ อยู่ด้านบน ใส่เข้าไปให้ตรง ตัวปิดจะมี2อัน อันนี้ปิดใบพัด อันนี้เอาไว้ปิดตัวตะแกรงด้านใน ก็จะมีเกลียวอยู่นะครับ ก็หมุนเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อย ที่ตัวใบพัด จะมี mark ตรงนี้เอาไว้นะครับ เป็นร่องนะครับ เป็นร่องเอาไว้ แล้วก็ด้านที่ อยู่ที่พัดลมก็จะเป็น นี่เป็นเดือยออกมาแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ให้ตรงนะครับ ใส่ให้ตรงล็อก นะครับ สวมเข้าไปนะครับ เกลียวปิดนะครับ ปิดใบพัดนะครับ นี่ก็หมุนเข้าไปปกติเลย ใส่ฝาครอบแบบนี้นะครับ ตัวเส้น นะครับ เส้นก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมจะมาแนะนำนิดนึงนะครับ พัดลมตัวนี้สามารถที่จะชาร์จจากไฟบ้านได้ด้วย โดยใช้สายเส้นนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะนี้เราก็ชาร์จแบตได้เลย
ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ
ชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ก็จะเป็นแจ็คตัวนี้นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ใส่ช่องไหนช่องนี้นะครับ ที่เขียนว่า DC 15 โวลต์นะครับ ช่องนี้นะครับ เสียบเข้าไป
พอเราชาร์จจากแผงนะครับ
หรือชาร์จจากไฟบ้านไฟก็จะขึ้น status สีแดงคือการชาร์จ แล้วก็เราลองกดปุ่มใช้งานดูนะครับ มากดที่ปุ่มนี้นะครับ กดปุ่ม on นะครับ ไฟสีเขียวขึ้นนะครับ พร้อมทำงาน แล้วลองมากดเล่นดูนะ มีปุ่มเปิดไฟเปิดไฟ LED เป็นไฟฉาย ที่ตัวพัดลม แล้วก็เปิดพัดลม พัดลมปรับได้ 9 speed ปรับไปเรื่อยๆได้ ปรับแรง มีปรับเบา แล้วก็ปรับสายนะ ปรับสายได้ด้วย ปรับสายได้ด้วย สายไปมาได้ด้วย เรายังสามารถใช้งานจากรีโมทได้ด้วยนะ นี่คือรีโมท ถอดแผ่น กั้นถ่านออกมา แล้วก็กดใช้งานรีโมท ไม่ว่าจะเป็นเปิดไฟปิดไฟนะครับ เปิดไฟปิดไฟ ปรับให้สายไปมานะครับ แล้วก็ปรับเพิ่ม speed ลด speed นะครับ ก็คลิปวิธีการใช้งานนะครับ เราก็มีทำคลิปให้ดูแล้วก็ไปติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแบตเตอรี่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแบตเตอรี่สำคัญเลยตรงนี้นะฮะ ตำแหน่งของแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบตขนาดใหญ่เลยนะครับ แบตขนาดใหญ่สามารถใช้ไฟได้นานเลยนะครับ พัดลมถ้าเปิดแบบ speed สุดๆเลยนะครับ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมง แต่ถ้าเปิดเบาๆนะครับ เบอร์1นะครับ ก็จะอยู่ได้ 10 ชั่วโมงถึง 12 ชั่วโมงเลยนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ เป็นแบต สามารถเปลี่ยนได้นะครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้ ก็คือถ้าแบตหมดแบตเสื่อมลูกค้าสามารถ หาซื้อมาเปลี่ยนได้เลย ของเราก็มีนะติดต่อมาได้เลย นี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ ครับ จะอยู่แบบนี้ นี่แบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้เลย สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจพัดลมโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่ร้าน LEDMASTER นะ กับผมพี่กมลยินดีให้บริการนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe แจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ